สวัสดีครับ ผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้อาจารย์ตุ่มครับ มาเล่นน้ำครับมื้อนี้ นี่ครับ มาฮอดหมายพอดีครับ นี่ครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนครับ เพิ่งสิมาฮอดหมายแต่เช้าแล้วครับ เขาไปอีกก็ได้ครับอาจารย์ นี่ไหม หุ่นเสียงขันอยู่ อาจารย์ตุ่มมาครับมื้อนี้ มาตาม อาจารย์มาตามหมายหยังก็ริวตันติ ครับ แม่นริวตันครับ นี่ทีมงานอาจารย์ หอดหมายเมื่อกี้เพิ่นเอาพะเนียดมาให้นำนะครับ บ่ได้ถ่ายพะเนียดเมื่อกี้นี่ หอดหมายแล้ว หวัดดีครับผม อาจารย์ครับ หวัดดีครับ ดีครับผม นี่ครับ โดนแล้วครับ บ่ได้มาเล่นหลายเดือนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตั้งแต่มากับอาจารย์เชษฐ์พุ้นนะ พุ้นนะ หลายเดือนแล้ว
ปลาตุ่มม่วนไงกรุ๊ป
ครับผม ปลาตุ่มเพิ่นมาเล่นน้ำครับ มาออกมาฮอดหมายครับ คือยังฟ้าฮ้องอยู่เด้ ฝนสิตกอยู่
เออ เมื่อกี้มาก็ฝนตกอยู่ เมื่อกี้มาพระราม 2
เอานกต่อมาจักตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับ
นะครับ สอง
ผมเอามาตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง อันนี้เพิ่นอยู่สาย ทีมงานสายหา
โอ้ ทีมงานสายหา อาจารย์เจษฎาบ่ อาจารย์เจษฎา อาจารย์ลี่ อาจารย์
เจษฎา
กับอาจารย์อันนั่นบ่ อาจารย์อัน โอ้ ครับ ผมบ่ได้เบิ่งจักเทื่อเนาะ บ่เห็นจักเทื่อ อาจารย์เคยต่อนำกันอยู่บ่
ไป เคยไปนำกัน ไปหากันอยู่
บ่ ผม
อ๋อ นี่เพิ่นก็อยู่ใกล้บ้านผมก็เลยชวนกันมา
โอ้ ผมเห็นแต่คลิป เห็นแต่จำได้แต่อาจารย์อันกับอาจารย์ลีนั่นแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวหาเลาะขึ้นครับบาดนี้ โอ้ย ฝุ่นไหม อยู่ในบ้านเพิ่นบ่ฮึ
เออ มันติขามมาอยู่บ่ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงหรอก
เอาครับ เดี๋ยวหาไม้ใส่ก่อนครับ
แต่นี่
โอเคครับ นี่เป็นการย้ายหมายที่สองครับ หมายแรกบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ หมายแรกไง นกป่าเขาร่วมแต่ว่าก็บ่ได้ครับ นี่เลยย้ายหมายใหม่ครับมาครับ อาจารย์กำลังไปขึ้นอยู่ครับ พูน นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ไม้นี่สิมีแต้มบ่ ส่วนผมพูนขึ้นอยู่พุ้นครับ ไกลๆ พูนพุ้น เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ พุ้น อาจารย์ตุ่มอยู่พุ้นครับ พุ้น ทำเลดีอยู่ครับ แต่ว่านกป่าเงียบๆ ครับมื้อนี้ นกป่าเงียบ พุ้น พุ้น เขาใหญ่เด้ครับพุ้น <laughs> โอ้
นกเขาใหญ่ กันไม่ใส่พะเนียดได้ต้องเฮ็ดพะเนียดนี่
แม่นใส่คือสิเขาดีติ
คู่อ้างก็ได้ ริ้วก็ได้ เอาจักบาทเบิ่งดู นกเขา เออ นกเขาใหญ่
เดี๋ยว
เอาริ้ว เอาริ้ว เอาริ้ว
โอ้โห นี่คืออาจารย์เซียนนกเขาแท้ๆ ครับนี่
สามปุ๊บก็มี
คุณ
พะเนียดใส่นกเขา ขึ้นต้นไม้เราห่างได้
ห่าง คือสิหมานดีติ โอ้ โอ้ ดีก็เปิดบลูทูธพุ้นตัวนี้เนาะ
หมดแล้ว
โอ้ บลูทูธ บลูทูธนี่อยากอายอยู่ได้ดิ
บลูทูธยังมีเสียงจวดจ้าดจวดจ้าดเลย
แม่นอยู่ คลื่นนั่นคลื่นนี่ยังแทรกได้ติ อันนี้บ่มีแทรกเลยเนาะครับเนาะ
เคยเป่าอะนกมันบินมาหาหัวเลย
โอ้
คนอยู่กันกับคนมันนั่นน่ะ ยืนอยู่น่ะ
ฮะ
ต้นไม้นี่ โอ้ แล้วต้นไม้
โอ้
คือคนเนี่ย
บ่ครับ
โอ้ย มันเปลี่ยนไป
อ้าว นี่ครับ จารย์ลี่ครับ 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 จารย์อันครับ โทรมาพอดีนี่ เนี่ย อาจารย์อัน <laughs> บ่ได้มาครับ อาจารย์อันเลิกงาน 8 โมงเช้าพุ้นน่ะ พุ้น เห็นบ่เนาะนี่เนาะ
เออ มันย้อนแสง
ให้ดูครับ ย้อนแสงบ่
ย้อนแสง
มันสิออกจวดคือกัน
โอ้ กำลังสิออกว่าซั่นครับนี่
มันขันหมดละที่ออกนี่ โอ้ นกเจ้าของอ่ะ
ย้อนแสง
บังเสา
มันสิเอานกออกมาไล่นกฝึก มีแต่นกฝึกออกมาประชันกันสองคนนี่แหล้ว
เปิด
คือมันต้องฝึก นกบ่ต้องฝึกดอก
ก็เห็นบ่เนาะครับ มันแต่มันย้อนแสงโพด
เออ มันสะท้อน
เออ ท่านบ่สะท้อนแสงกับใครอยู่ เอาครับ ครับ ขอให้มันหมานครับ เดี๋ยวนี้ก็สิไปกันแล้วครับ นี่ก็ได้ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพอดีครับ ย้ายหมายบ่เวิร์กครับ แถวนี้
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ
ครับ ครับ
ย้ายหมายก่อน
เดี๋ยวถือว่าย้ายสองหมายสามหมายแล้วบ่มีเฉลยเลยครับ
คือเลยมื้อนี้บ่คือ
ถือว่าบ่หมานครับมื้อนี้
เปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
เดี๋ยวย้ายที่ครับ เดี๋ยวผมก็สิไปทางวัดเจดีย์หอย อาจารย์เพิ่นสิกลับไปหาอาจารย์อัน อาจารย์ลี่ ซ่องเจษฎาแสงดีครับผม เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ อาจารย์ตุ้มครับ อาจารย์หยังก่อนครับ
อาจารย์นาย อาจารย์นาย
อาจารย์นายครับนี่ครับ แต่ก่อนเพิ่นก็ต่อ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดินทางปลอดภัยเด้อครับอาจารย์ โอกาสหน้าค่อยว่ากันไป เดี๋ยวให้ทีมงานใหญ่ๆ หรือว่าอาจารย์วิ หรือว่าอาจารย์ลี่เพิ่นจัดแข่งกันม่วนๆ ดีกว่าผมว่าเนาะ จัดแข่งเฉลยกันม่วนๆ กินข้าวม่วนๆ ครับ อีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวหานัดโฮมกันหม่องใดที่ว่าหม่องทำเลดีๆ ต่อดีๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ